กองบัญชาการกองทัพไทยพร้อมทุกเมื่อเพื่อพัฒนาประเทศ
นักรบสีน้ำเงินเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกที่ทุกเวลาและทุกโอกาส กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 พันเอกณัฐฐาภูมิ นิกร ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 ให้บริการผสมเทียมโคพันธุ์ชาโลเล่ รวมทั้งให้ความรู้และคำแนะนำด้านปศุสัตว์เกี่ยวกับการดูแลแม่โค ให้แก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ในวันเดียวกันเจ้าหน้าที่หน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 ดำเนินการก่อสร้างโรงเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ไข่ ตามแบบมาตรฐานนทพ.ให้แก่เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการเกษตรผสมผสาน และโครงการประกอบประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ในพื้นที่ตำบลบ้านถ่อน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ที่จังหวัดมุกดาหาร พันเอกสันทัศน์ ชำนาญเวช ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 24 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดเจ้าหน้าที่ชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วจำนวน 4 นาย พร้อมรถยนต์บรรทุกน้ำขนาด 9,000 ลิตร สนับสนุนน้ำอุปโภคบริโภคจำนวน 1 เที่ยว ให้กับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูสีฐาน ภายในที่ตั้งหน่วยพิทักษ์ป่าโนนสว่าง ตำบลคำชะอี อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร
กองบัญชาการกองทัพไทยมีความพร้อมช่วยเหลือประชาชนทุกเมื่อทุกเวลาและทุกโอกาส